เดวิด เบนาวิเดซเชื่อว่าเขาสามารถน็อกมอร์เรลล์ได้ โดยล่าสุดนั้นเดวิด เบนาวิเดซแชมป์เฉพาะกาลของ WBC ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความมั่นใจก่อนขึ้นชกฟาดปากกับทางเดวิดมอร์เรลล์จูเนียร์ว่า ผมจะเข้าไปที่นั่นเพื่อสร้างความเสียหายให้มากที่สุด อย่าคิดว่ามันเป็นการโจมตีแบบรุนแรงทั้งหมด ผมได้วางแผนเกมที่สมบูรณ์แบบ ผมจะเลือกการโจมตีทำลายเขาทีละเล็กทีละน้อย และทำให้เขาออกไปจากที่นั่น ผมรับรองกับคุณว่า ผมจะหยุดเขาด้วยการน็อกเขาได้ ผมมั่นใจในทักษะของผม100%ผมจะทำให้คุณรู้สึกถึงพลังหมัดของผม หมัดคอมโบของผม จะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดตลอดการชก ผมจะทำให้มันได้ผล ผมรู้จักควบคุมสไตล์ของตัวเอง ดีกว่าใครๆ ผมจะไม่โดนต่อยง่ายๆ ผมรู้สึกว่าตัวของผมมีหมัดที่แม่นยำที่สุดคนหนึ่งในวงการมวยโลก เมื่อถึงที่สุดแล้วตัวต่อตัว ผมจะเป็นคนที่อยู่เหนือกว่าคุณ เดวิด เบนาวิเดซกล่าวกับ Boxing Scene การชกของเดวิด เบนาวิเดซและเดวิด มอร์เรลล์ จะมีขึ้นในเช้าวันอาทิตย์นี้ตามเวลาในประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางพรามวิดีโอและทาง ppv.com นั่นเอง